วันนี้แดดดีมาก วันนี้แดดดีก็เลยแบบ แดดดีคือแดดร้อนก็เลยอยู่ในบ้านค่ะปกติดิฉันจะนั่งไลฟ์ตรงนี้ค่ะนี่ปกติจะนั่งไลฟ์ตรงนี้หน้าบ้าน จะไลฟ์ได้ก็ประมาณช่วงเย็นๆค่ะให้แดดมันร่มก่อนดิฉันก็จะมานั่งไลฟ์หน้าบ้าน มันก็ เลยจะ มีต้นไม้ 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 กลางคืนก็วิ่งตรงนี้กลางคืนก็วิ่งตรงนี้ ห้าทุ่ม ห้าทุ่มบางทีก็เที่ยงคืนแล้วแต่ขายทุเรียนเสร็จ โอนเงินโอนเงินให้ลูกน้องก็จะมาไลฟ์แป๊บนึงนะคะเช็ดก่อน บ้านสะอาดของเยอะแต่บ้านสะอาดนะบ้านไม่สกปรก บ้านสะอาดไม่สกปรก นี่นี่ของไอ้ปุ้ยแหละ ของไอ้ปุ้ยแหละสกปรกอ่ะปุ้ยอ่ะ บ้านใหม่จานจากจากบ้านนี้ เดี๋ยวไปดูก่อนนะพนักงานทำอะไรกันบ้างอ่ะเดี๋ยวพาไปดูพนักงานไป ห้าร้อยเมตรค่ะเดินไปห้าร้อยเมตรดูแดดสิทุกคน แดด แดดฉ่ำอะไรฉ่ำเนี่ยต้นไม้ก็ฉ่ำ ตายบ้างไม่ตายบ้างแล้วแต่ ให้แม่จ้อมาดูงาน ยากค่ะคนละเวอร์ชั่น แค่ขนาดไซส์บ้านก็ต่างกันแล้ว พนักงานไปไหนหมดวะฝน
ค่ะแพ็คทุเรียนทอดอยู่ค่ะ
ทุเรียนทอดเหรอ แล้วเธอก็ขายไม่หมดสักทีเนี่ยเหลือแค่สี่เข่งห้าเข่งเนี่ย ฮะ
กำลังขายอยู่ค่ะ ชื่ออะไรนะเพื่อน
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
B A A N
อันนี้น้องน้ำฝนนะ ฮะ
A A N โอเคเห็นแล้วสองลูก
น้องน้ำฝนคนไม่สวย
อุ้ยแหละ
น้อง
แรงมาก
พนักพนักงานบอสหักไปคนแล้ว
ไป
จ้า
จ้า
ทำไม
ต่อยกันน้ำฝนนิ้วหักเลย
จริงเหรอ
น้ำฝนยืนใกล้นิ้วหักเลยบอส
บ้า
อ้าว
ไม่ใช่อ่ะ
อันนี้เรื่องจริงบอสรู้ป่ะ
ไปทำยังไงนิ้วหักอ่ะ แหละ
ไม่ได้ขาย
เออยังยังยังแค่หัก ยังยังแค่หัก
นี่นี่ ทุเรียน อันนี้ก็จะช่างขายแบบนี้
แล้วก็มียายู
นี่ช่างขายแบบนี้เลยทุกคน หมอนทองค่ะหมอนทองเนื้อหนึ่งจันทบุรี
แต่ว่า
อันนู้นทุเรียนทอดออเดอร์แน่นมากทุเรียนทอดออเดอร์แน่นมาก วันนี้สั่งมายี่สิบถุงเขามาส่งยัง
อะไรเหรอ
ทุเรียนทอด
นี่ไงแพ็คจะหมดแล้วเนี่ย สิบเจ็ดถุง
โอเค ทุเรียนทอดสั่งเท่าไหร่ก็มาเอามาไม่พอ
น้องกล้ากลับมายังอ่ะ
บับเบิ้ล อันนี้มีเจ้าของหมดแล้วใช่ไหม เนี่ย นี่อันนี้ลูกค้าก็จะสั่งแบบนี้เราก็ส่ง ก็จะติดป้ายติดชื่อไป เดี๋ยวตอนเย็นจะคึกคืนหน่อยค่ะเพราะว่าทุเรียนมาลงช่วงเย็นๆทุเรียนจะมาลงช่วงเย็นๆช่วงนี้ก็เด็กๆก็ จอยๆไปกันก่อน อันนี้กล่อง ดูดิขายเยอะหรือเปล่าดูสิ ดูดิขายเยอะหรือเปล่าดูเอาดิฉันขายทุเรียนนะตอนทำงานนี่ไม่มาดูเลยตอนรวยก็มาแบบทำไมรวยจัง บวชมาหลายปีสินะถึงรวย นี่ อ่ะดูจากกล่องก่อน ดูจากกล่องใส่ทุเรียนก่อนอ่ะไม่รวยยังไง นี่ดู bubble ดู bubble ห่อทุเรียนเนี่ยอ่ะ นี่นี่ นี่คุณคิดว่าขายทุเรียนขนาดเนี้ย คุณคิดว่าขายทุเรียนขนาดเนี้ย ดิฉันไม่ควรที่จะรวยเลยเหรอ ดิฉันไม่สมควรที่จะรวยเลยเหรอดิฉันขายทุเรียนเยอะขนาดเนี้ย ต้องไปบ้านฟ้านะคะพี่ ต้องไปบ้านฟ้านะคะชาไทยหวานน้อย แล้วก็ปลาอินทรีอ่ะบอกเลยนะปลาอินทรีต่อไปนะใน TikTok ไม่ต้องกิน เกลียดมากเลยอีพวกลูกค้านะสันดานไม่ดี บอกว่าได้ปลาไปถ้าสินค้าเสียหายอะไรอ่ะให้แจ้งเราเคลมให้อะไรให้ โอ้โห อันนี้ อันนี้ไม่เคลมไม่อะไรโหรีวิว รีวิวอย่างนั้นอย่างนู้นมึงไม่ต้องแดกค่ะต่อไปมึงไม่ต้องมาถามหาปลาอินทรีกูนะคะไปทำแดกเอาเอง ไม่ต้องเลยค่ะ มึงก็แจ้งเคลมก่อนสิถ้าร้านไม่เคลมให้ไม่รับผิดชอบมึงจะรีวิวจะด่ากูไม่ว่าสักคำเลย เอามารีวิว ไม่ต้องแดก ไม่ต้องได้แดกของร้านกูเลยค่ะ ไม่ต้องมาถามหาไม่ต้องแดก อ่ะจริงๆก็ดูมันรีวิวสิ มันรีวิวอ่ะ ไปดูดิที่ที่ตะกร้าเราบินไปครั้งที่แล้วก็เพราะอีปลาอินทรีนี่แหละ บอกว่าเอ้ย ไม่ใช่บอกว่า สินค้ามีปัญหาให้แจ้งเคลมปลาบางทีมันขนส่งนะมันกระแทก ขนส่งอ่ะมันกระทงกระแทกกระเทอะกระทากอะไรอย่างเงี้ย เสียหายให้แจ้งเราเคลมให้หมดเลยสโลแกนร้านดิฉันคือถ้าซื้อสินค้าต้องได้กินถ้าไม่ได้กินดิฉันรับผิดชอบให้ไม่ว่าปลาหรือทุเรียนซื้อไปเสียหายรับผิดชอบทุกกรณี ปลาซื้อไปกินไม่ได้รับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกกรณี โอ้อันนี้ไม่อันนี้ไม่ไม่ไม่อะไรนะ ไม่เคลมไม่อะไรอยากจะรีวิวไงอยากจะรีวิวร้านเราให้มันแบบนู่นนี่นั่นไง อืม กูพูดแบบนี้แหละไม่ต้องแดก มึงจะมาบอกว่ากูพูดแรงทำไม แม่ค้าลูกค้าไม่ใช่ลูกกูค่ะ กูเป็นแม่ค้าไม่ใช่แม่มึง มึงจ่ายตังค์ให้กูกูก็ให้ของดีมึงกินนะกูไม่ได้ขอเงินมึงฟรีๆที่ไหนล่ะ กูไม่ได้เอาเงินมึงฟรีๆที่ไหนล่ะ เออถ้ากูเป็นขอทานขอเงินมึงก่อน กูไม่ใช่ขอทาน กูเป็นแม่ค้าค่ะไม่ใช่ขอทาน ไม่ได้ได้เงินมึงมาฟรีๆค่ะ ขายของให้มึงกินค่ะ แล้วก็รับผิดชอบทุกกรณี ไม่ใช่เป็นแม่ค้าที่ไม่มีความรับผิดชอบ รับผิดชอบทุกกรณีเลย โดยเฉพาะปลาอินทรีเนี่ยสโลแกนคือลูกค้าเสียตังค์ต้องได้กินของถ้าไม่ได้กินของรับผิดชอบทุกกรณี เอาใจมันไม่ไหวหรอกกูไม่แปลกใจทำไมเขาไม่ค่อยแบบขายออนไลน์ขายอะไรกันนะ ใน TikTok อะเพราะมันเจอลูกค้าประเภทแบบนี้แหละ มันเจอลูกค้าประเภทแบบนี้แหละมันทำให้แม่ค้าท้อไม่อยากขายของกัน เจอแต่ลูกค้าเอาแต่ใจ ดิฉันเห็นบางร้านก็เหมือนกันนะ อะไรวะ หนึ่งแถมสี่ แล้วมันก็ไปรีวิวให้เขา หนึ่งแถมสี่แต่ถุงหนึ่งได้แค่สองชิ้นเองมึงจะเอาสักสิบชิ้นเลยปะล่ะมึงจ่ายเงินเข้าไปร้อยกว่าบาท มึงไปต้มแดกเองเลยค่ะ มันหนึบนั่นน่ะจ่ายเงินไปร้อยกว่าบาทมึงจะเอาเขากี่ชิ้นล่ะ มึงจะแดกกี่ชิ้นจ่ายเงินเข้าไปเก้าสิบเก้าบาทอย่างเงี้ย มึงจะได้กี่ชิ้นกูถามมึงสิ เห็นแต่ของถูก เห็นแต่ของถูก มึงดูเงินที่มึงจ่ายเข้าไปด้วย เก้าสิบเก้าบาท มึงจะแดกกี่ชิ้นเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย มึงมันไม่ตื่นไง เอา เอาก็พูดถูกหรือเปล่าล่ะ ก็พูดถูกไหมล่ะ ก็พูดถูกปะล่ะ อะไรลูก มาแม่ไม่ได้ว่าหนูลูกแม่กำลังแม่กำลังวีน เอฟ ซี อยู่มานี่ แม่ไม่ได้ว่าหนู แม่ไม่ได้ว่าหนูเลย อืม จ่ายเงินไปเก้าสิบเก้าบาทจะเอากี่ชิ้นคะจะเอาสิบชิ้นเลยเหรอหรือว่ายังไง จะเอากี่ชิ้น ฮะจ่ายเงินเข้าไปเก้าสิบเก้าบาทจะเอากี่ชิ้นคะดิฉันถามหน่อย จะเอากี่ชิ้น เออถ้าจ่ายเงินห้าร้อยได้สองชิ้นดิฉันจะไม่ว่าเลยนะอันนี้จ่ายเขาไปเก้าสิบเก้าบาทแล้วไม่ค่าส่งเขาอีกล่ะ ของถูกของถูกแล้วดีมันจะมีไหม ดิฉันถามหน่อยสิ ฮะ ของถูกแล้วได้เยอะอ่ะแล้วมันมีคุณภาพมันจะเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันผิดที่เราที่เราอ่ะไม่ทันการตลาดเขา ความผิดมันอยู่ที่ใครมันอยู่ที่เราเราไม่ทันการตลาดเขาไง เออเวลาเขาขายอ่านดีๆก่อนไอ้ที่มันบอกว่าหนึ่งแถมสามแถมสี่อ่ะมันได้กี่ชิ้น ถุงหนึ่งมันกี่ชิ้นมันอะไร คุณก็ต้องอ่านให้ดีก่อนไม่ใช่ไปโทษร้านเขา แล้วก็ดูจำนวนเงินที่เราจ่ายไปด้วยว่า ไปดูเงินจำนวนเงินที่เราจ่ายไปด้วยว่ามันแค่เงินหลักเนี้ยไม่ถึงร้อยอย่างเงี้ย เราจะได้สักเท่าไหร่ จะซื้อน้องแมวเหรอคะ เออดิฉันไปคอมเมนต์อยู่ทำไมรู้อ่ะ ทำไมรู้ว่าดิฉันจะซื้อแมวอ่ะดิฉันไปทำอะไรนะดิฉันเห็นแมวเห็นเพจที่มันเขาขายอะไรนะสกอตน่ะสกอตอะไรนะแมวพันธุ์สกอตน่ะ มันน่ารักอ่ะ แมวพันธุ์สกอตอ่ะ ทำไมรู้ว่าฉันจะซื้อแมววะแสดงว่าดูเหรอ <laughs> เห็นไปเม้นที่ขายแมวเออสกอตติสอ่ะ ใครมีบ้างใครมีบ้างติดต่อมาหน่อยค่ะสกอตติส เขาขายเท่าไหร่วะสิบแปดใบเทา สิบแปดใบเทา คุณแพรรี่สดใสขึ้นเยอะเลยขอบพระคุณนะคะสกอตติสน่ะ พูดถึงแมวเสียงเปลี่ยนเลย มีอยู่ห้าตัวค่ะพันแท้ด้วยเอาไปหมดเลยนะโตแล้วเอาไม่เอาค่ะโตแล้วไม่เอาค่ะ <laughs> มันน่ารักไหม มันน่ารักไหมสกอตติสน่ารักไหมหรือพันไหนน่ารักกว่า มีคนบอกเชียร์เลยค่ะพันนี้ฉลาดและน่ารักมากอ่าโอเคมีคนเชียร์ มีคนบอกว่าพันนี้ฉลาดและน่ารักมาก แมวเด็กผสม อยากได้พันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะอยากได้แบบสกอตติสร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เอามาให้แม่เขาเลี้ยงแม่เขาอยากได้แมวอีกตัวหนึ่งอ่ะสกอตติสอ่ะ อ่า เนี่ยอันนี้พันธุ์อะไรสกอตติสเปล่าอันนี้สกอตติสไหมเนี่ย ฮะ โดนหลอกขายมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันไม่เหมือนหมาพันธุ์เลยเนี่ย นะ อ่า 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 พันธุ์นี้มันไม่ค่อยอ้อนคนเหรอคะเอาเหรอ น่ารักค่ะที่บ้านเลี้ยงตัวหนึ่งเลี้ยงแล้วจะหลงเลยน้องจะนิ่งๆเหรอคะสกอตเทปสกอตเทปบ้านมึงสิสกอตเทป มึงก็ สกอตเทปแมวบ้านมึงสิสกอตเทป อืม ไม่ค่อยจะตื่นหลับลึก สกอตติส สกอตติสสกอตติสไม่ใช่สกอตเทป ไม่ค่อยจะตื่น หลับลึกกันไปหมด <laughs> ก็มันบอกสกอตเทป มันบอกสกอตเทป ตอนนั้นซื้อมาสองตัวสามสิบใบเทาอ๋อ ใช่เหรอพี่สูหนูอยากได้อยู่ในสกอตติสเนี่ย ทุกคนแนะนำหน่อยแนะนำฟาร์มที่แบบ เชื่อถือได้หน่อยสิ แต่ว่าแต่ฟาร์มที่ดิฉันดูเมื่อเช้าเขาอยู่ตั้งสุราษฎร์นู่นน่ะ ถ้าแม่ค้ามันสนใจดิฉันนะดิฉันซื้อไปแล้วเมื่อเช้าอ่ะมัน มันคงคิดว่าเป็นตัวปลอมมั้ง <laughs> จริงถ้ามันสนใจนะที่มันได้ตังค์ดิฉันไปแล้วพร้อมโอนเลยนะ อืม ตัวสีแบบสีเทาๆด้วยน่ารักน่ารักตัวน่ารัก อืมผ้าประแดงมีค่ะ เอาแบบพันธุ์แท้เลยนะมีใบนะเอาแบบมีใบนะ เอาแบบมีใบนะคะ เอาแบบมีใบนะ เอาแบบมีใบมีใบเซอร์นะโป้ย มานี่แล้วลูกเลย ช่องนี้เลยค่ะ วันวันยุ่งอยู่กับแมว โอ้ทำไมเขาขายตั้งสิบแปดใบเทาอ่ะอันนี้อันนี้สิไม่กลัวมันเป็นพันธุ์ผสมสิถูกๆอ่ะไม่เอานะ ถ้าซื้อสัตว์เลี้ยงอ่ะดิฉันพอมีตังค์ดิฉันอยากซื้อแบบราคาแบบแรงๆไปเลยอ่ะดิฉันแบบเขาไว้ใจได้อ่ะที่เขามีใบมีอะไรให้อ่ะ ถูกๆกลัวมันเป็นพันธุ์ผสมอ่ะ <laughs> กลัวแบบเจอที่แบบพอเลี้ยงไปเลี้ยงมากลายเป็นแมวบ้านไม่เอานะคะกลายเป็นแมวบ้านแมวส้มขนสั้นไม่เอานะ เออไม่เอานะ กลัว กลัว ถ้าแบบอีปุ้ยเนี่ยมันแท้เลยอีปุ้ยมันมันหมาพันธุ์ปุ้ยมาดูสิปุ้ยมาหาแม่เลยปุ้ยมาโชว์สิเนี่ยปุ้ยมันเป็นเนี่ยเนี่ยปุ้ยซื้อมาจากฟาร์มเนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าเป็นหมาแท้มันจะต้องแบบนี้ เนี่ย มันต้องหล่อแบบนี้เนี่ยหล่อแบบนี้เลย เนี่ย ไอ้ปุ้ยเนี่ยหล่อแท้ ปุ้ยก็นามสกุลหล่อแท้ ปุ้มปุ้ยหล่อแท้ <laughs> เออ แนะนำหาฟาร์มนำเข้าจากต่างประเทศแนะนำหน่อยสิส่งส่งส่งมาให้ดูหน่อยได้ไหมอะส่งส่งมาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวจะแบบจะไปหรือใครมีคนรู้จักให้เขาติดต่อมาหน่อยได้ไหมบอกว่าคุณแพรรี่เขาเขาอยากได้น้องแมวสกอตติชหนึ่งตัว เอาตัวเมียแล้วกันนะไม่อยากตัวผู้เดี๋ยวมันหนี เอาแบบมีใช่ใช่ต้องแบบมีใบ มีจ้าแม่จ้อมาแล้ว เจ๊จ้อนี่ก็ไม่ตื่นเนาะเอาฉันลงหลุมนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันจะเอาหล่อนลงหลุมบ้างนะเจ๊จ้อเดี๋ยวหล่อนหล่อนนี่ไม่ตื่นนะหล่อนเอาฉันลงหลุมนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวหล่อนมาก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉันจะเอาหล่อนลงหลุมบ้างเดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนเจ๊จ้อเอาฉันลงหลุม อืม เออ ฉันยังไม่ทันพิมพ์อะไรเลยฉันบอกว่าสวัสดีคุณลุงอาจารย์ลงหลุมเฉยเลย แต่แค่บอกว่าสวัสดีคุณลุงอ่ะอาจารย์ลงหลุมเฉยเลยอ่ะ เออ เข้ากลุ่มในบ้านฟ้าเลย เหรอชื่อกลุ่มอะไรอ่ะ ชื่อกลุ่มอะไรคะ ชื่อกลุ่มอะไรคะเดี๋ยวไปหาก่อน